ครับพบกับชิดปากแปรนะครับเขาเจ้าแล่นหาเหียงกันนะครับผมโอ้เขาเจ้าไปเบิ่งหยังครับเขาเจ้าบ่เคยเขาเจ้าบ่เคยเห็นอ่าเขาเจ้าบ่เคยเห็นรถส่งแก๊สส่งมอเตอร์ไซค์บ่ครับผม เขาเจ้าคือหลังบึ้มๆเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะ ไปเฮาไปเบิ่งน้ำคือกันแล้วเฮาก็บ่เคยเห็น <laughs> เอออันนี้ของใครเนาะเนาะ โอ้รถมอเตอร์ไซค์โจ้ตัวนี้ ไม่ เสลยว่าก็เสลยคือเก่าหั่นล่ะจังได๋ก็เสลยคือเก่าหั่นล่ะ โอ้
ซื้อรถใหม่บ่
ซื้อรถใหม่บ่
โอ้ ป้าจะซื้อรถไหมดิยายละ ป้าโดเงินเงิน YouTube ออกมาบ้านนี่ซื้อรถใหม่เลยครับผม
โอ้
โอ้
ซื้อเตาแก๊สใหม่เลยวะ
สุดยอด เตาแก๊สก็ซื้อไหมครับเอาเอาซอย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 
ยังก็ เตาแต๊ดบ่
เตาแก๊ส
เตาแต๊ด
เตาแต๊ด <laughs>
เตาแต๊ด
เจ้ายัง
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส
เตาแต๊ด
เออเอา
เออเราเราจะทำกันตรงนั้นเลยใช่ไหม
เอาตรงนั้นเลยครับผม ตรงนั้นละเหมาะแล้ว
โอ้นะครับ
เอากลางถนนเลยบ่ถ้ารถเขา
โอ้อันนี้แหละอร่อยเลย
โอ้โจจะมาปักหลักอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
สวนมา
โจจะมาอยู่นี่เลยนะครับผมทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเตาแต๊ดนะครับผม
เออโจจะปักหลักอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยได้รถไปได้รถไปแมนสาวแล้วบัดนี้
โจจะไม่กลับกกอกอีกแล้ว
ได้รถไปจอบสาวแล้ว
โอ้
ตอนนี้โจจะเปลี่ยนชื่อช่องอีกไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อย
เอาขาตั้งขึ้นก่อนนะ ขาตั้งขึ้นก่อน ขาตั้งขึ้นก่อน
โอ้
ขาอยู่หยุด
เออพี่ชัยยุ่งกับเขาจริงๆเลยเนี่ย
อ่าลืมตัวอีกแล้วลืมตัวอีกแล้ว
ฮะฮะเจ็บอยู่ในยุ่งกับเขาจริงเลยเนี่ย
คนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว ก็ไปให้กำลังใจครับ
โอ้
<laughs> ทิ้งเลยอ่ะ
กระดิ่มมาดี
โอ้ยเห็นมากระไรเนาะ
ถ้าผู้จับซอยนี่ตีล่ะ
เอ้าเตาแก๊สเคยยกขึ้นบ่ดิ
เอ้า เอาคืนบ่
เอาขึ้นบ่ โอ้เอาขึ้นโอ้
อ้าว
โอ้เพิ่นเอาไปบ้าน โอ้เอาไปบ้านยายฮันนี่เนาะโอ้เพิ่นเพิ่นพากันพักกัน
อุ้ยกัปตันนี่ เกือบสุดยอดเลย
<laughs>
อ้าวมีแต่รถนะกุญแจไม่มีเนาะ
เอา
อืม
กุญแจหายไปไหนโจ้ สิบ่ได้จูงย่างกว่าโจ้
กุญแจ กุญแจนาซิอยู่บ้าน
อ๋อกุญแจอยู่กกอก
นาซิอยู่พุ่นล่ะ
อ๋อ
อยู่กกอกกกตูมพุ่นล่ะ
กุญแจอยู่กกอกโอ้นะครับผมนี่ครับ อ่ามา มาส่งรถให้บ้าวโจ้นะครับผม
เช้านี้เดินแล้วเมื่อเช้า
เออ
เจ้านี่เดินมา
นี้
ป้าโถย่างมาจากพุ่นน่ะ
แมน
บ้านอันแม่อันป้านี่น่ะ ป้าโถ
ออกมาได้แล้ว
โจ้ไม่เอารถออกเลยโจ้
เอามอไซค์ออกไปโจ้โอ้โจกันเลยเนาะนะครับผม
คอยเก่งเด้อคอยจูงคอยย่างมาเลย
อันนี้มอไซค์มาจากกกอกนะครับเอามาส่งน้องโจนะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้สุดยอดครับผมซื้อมากุญแจกับโบมี่ครับผม
ซื้อมาอยู่ เอามาอยู่
บัดนี้สิยูซ่อนท้ายกันเด้บัดนี้
เอา
ยายกับหลานมาสิยูซ่อนท้ายกัน
มันเศร้านี่ย่างซ้อนท้ายกันแล้ว
เออมือซ้อนยางซ้อนได้ ยังมือแรงอยู่ซ้อนท้ายกันไป
แม่อยู่กระเป๋า
โอ้โหกุญแจอยู่นี่นึกว่าเอากุญแจมานำ
กระแจกันอยู่กระเป๋าแต่เฮือนก็ได้อยู่
ถ้าไม่มีเนี่ยตอนเช้าก็ได้ยู่มานะครับ
เออ อยู่เมื่ออยู่กลับเลย
โอ้ โอ้ยางรถซอดเหรอ
โอ้
เป็นยังเป็นยัง
โจ้
ซีนแตกซีนแตก
โอ้ซีนโจ๊กแตก
โตนแห้งพูดไป
โอ้สิ้นโศกแตก
นี่
โอ้ยเห็นไอ้หลิวขี้มาว่า
โจ้ยกล้อป่ะโจ้ โจ้ยกล้อสิ
ไม่เกี่ยวกับพี่โจ้นะ
นอกจากยกจอกแล้วยกล้ออีก
ไม่เกี่ยวกับพี่จู้
อ๋อน้องชายไปขี่
โอ้น่าจะพี่กัปตันปล่อยลงเมื่อกี้นี่แหละ
เออแมนอยู่ทีมเลยทีมเลยว่าสั้นกัปตันว่า น่าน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 ซ้อมให้โจ้เด้อบัดนี้กัปตัน กัปตันบอกว่าทีมเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาจริงจริงได้ยิน เดี๋ยวดูในคลิปได้นะครับผมกัปตันบอกว่าทิ้งเลยทิ้งเลยว่าสั้นว่า ยกลงรถเมื่อกี้เรียบร้อยเลย
ตั้งนานแล้วมันยศตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ว่าจะเปลี่ยนไม่มี
วิเอารถนี่กัปตันนี่เฮ็ดแตกเมื่อกี้นี่ไหม
แม่นบอก
เออกัปตันเฮ็ดเมื่อกี้น่ะ
แม่นบ่ลูก
เออ
งาน
กัปตันเฮ็ดเมื่อกี้ครับผม
เข้าครับ
ครับกัปตันก็ได้ครับ
ซ้อมให้โจ้นะบัดนี้
ครับผม
จบนะ เมื่อกี้กัปตันลงไปยกไปไปยกอยู่คนเดียวนะ พี่ชัยจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายด้วยก็ยังไล่หนีเนาะพี่ชัยเนาะ เพราะฉะนั้นกัปตันต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมขอรับผิดชอบคนเดียวครับ
กัปตันยก
เออ
ยก
พี่โจ้
จากรถยนต์
พี่โจ้เอาไปร้านเลย
เออ
เอาไปร้านเลย
เออ
ขายเลย
เตรียมเงินไปด้วย
โอ้
เออ
สรุปมีกุญแจไหมครับโจ้
นะก็ซีนซีนโจ๊กแตก
มีอยู่นะ
นะยายบอก
โอ้บัดนี้ครับผมเพิ่นได้รถมาแล้วนะครับผมก็จะได้ไปไสมาไสก็สิง่ายง่ายขึ้นเน้อมให้ในแม่เนาะเมื่อเช้านี้ย่างมาย่างมา
ยังมา
โอ้สุดยอดนะ
ท่านไหนครับ
มาทำไม
ท่านไหนครับ
เจ้าของเขาน่าจะรู้ตัวนะครับ
อ๋อ
พี่โจ้กับยายก็จะได้มี
ฮะ แถลง
บัดนี้เพิ่นก็สิได้มีมีรถขี่รถยางเนาะไกลบ่ไกลบ่มื้อเช้านี่ย่างมา
เจ้าหัว
โลนึง
พี่แอน
โลนึง
ด่วนเลย
อ๋ออยู่ไส
ไม่ไก่ได้ล่ะ
อยู่ไสอยู่ไส
น้ำเที่ยงนี่
อยู่ห้วยน้ำเที่ยงอ๋อ
บอกว่ายังบ่ได้เอาไป
บ่ไกลบ่
ยังไม่ได้ไปซ่อม
บ่ไกลก็ย่างเมื่อรถจอดไว้นี่แล้วซั่นนะ
บ่ สั้นบ่ซี
เออเอาจังซั่นล่ะครับผมเนาะ
สั้นก็ได้
ครับผม
พอดีเจ้าได้
ช่วยกันเรือได้ไหม
ขาย
ช่วยกันเรือ
เจ้าสิได้สั่งเจ้าสิได้สั่งกิโลขายกับไว้ไว้อะล่ะเจ้าไว้ใจ
เจ้าสิให้ยูทูบเบอร์ซ่อมบ่
เออไม่ไผซ่อมได้
ให้ยูทูบเบอร์ซ่อมให้ไหม
อย่าดูถูกนะผมซ่อมได้จริงนะ
อ้าว
ดูถูกดูผิดเลยแหละ
ผมถอดออกได้ทุกอย่างเลย
เออถอดออกเอาถอดได้ทุกคน
ไม่แน่ใจ
แล้วประกอบก็น็อตเหลือ
ต้องใส่เสื้อช็อปนะเวลามาประกอบ
อ่า
มาประกอบ
เครื่องมือผม
เพราะว่าเวลาน็อตเหลือแล้วก็จะมันกระเป๋าเยอะไงเสื้อช็อปเสื้อเสื้อช็อป
แต่ว่ายูทูบเบอร์เขามีน้ำใจมากเลยนะ เอฟ ซี ทุกคน
ไหม
จะซ่อมมอเตอร์ไซค์แอดแอนนะ
ไม่หยังสิบักกะบะอายหยังโจ้เมื่อกี้ยังกะบะ
ทำไมมั่นใจมาคันนี้แหละ
เอออ่ะลองลองลองรถโจ้เดี๋ยวเอาลองดูดิเอาลองดูดิใครเอ้ยนุ่มเรียนจบเอ่อเอ่อเอ่อเครื่องยนต์มาไม่ใช่เหรอเอาลองดูสินะปวสในวุฒิการศึกษาปวสจบเครื่องยนต์มา ลองทำดูดิ
มากรถระเบิดบันนี้
มั่งแล้วครับผม มาแล้วเขาก็ติต้องมันต้องเป็นทุกอย่างอยู่ตรงนี้ในตรงนี้มันต้องเป็นทุกอย่าง
โหลดล้อหน้าลง
เออ
บาวนุการช่าง
ใช้คอตอนมาโหลดนี่คืออีก
เออ
ลงแม็กก่อน
มีเทอร์โบผมถอดเปลี่ยนเทอร์โบให้ได้อยู่
เออ
เพราะของรถยนต์เคยเปลี่ยนอยู่
ไม่แล้วอะไรที่วางก้องแกงก้องแกงเหรอมันมันเหลือเหรอ
อ๋อนั่นมัน
ที่รถ
ครับ
ฮะอะไรนะมันเหลือใช่ไหม
ญี่ปุ่นก็ทำมาเหลือ
อ๋อญี่ปุ่นทำมาเหลือเออ
ผมก็เลยไม่ใส่เข้าไป
บอรถเก่าละมาแตงแม่ได้ตะกี้นะเว้ยสร้างร้อน
พี่โจ้นะ
มันกำลังร้อนๆนะวีซ่ากำลังร้อนนะ
นะครับผมอันนี้ก็รถเพิ่นเก่ามานะครับ ผมยายละก็จะได้ใส่รถนะครับ ไปใส่มาใส่ก็ได้สะดวกขึ้นเนาะครับเนาะเออบ่ค่อยได้หยัง
วันนี้ก็ให้เจ้าไปล้างรถให้ข่อยสะก่อน
เอากับร้านโอ้ยบ่ยากเดี๋ยวก็จับยอดลงสานี่
มอไซค์ใหม่
จับยอดลงสาจับยอดลงสาแล้วแล้วก็เอารถขึ้นมาเออล่างให้แล้ว เออนั่นน่ะ
แบบนั้นบ่สิ
เอาแบบนั้นแหละครับผมเนาะครับผมตอนนี้ก็เพิ่นก็สิได้ใส่รถนะครับอ่าไปซื้อของนะครับไปนั่นไปนี่นะครับ เดินทางไปกลับระหว่างอ่าบ้านเช่าแล้วก็ที่อ่าทุ่งนาลุงพลนะครับ ผมก็นะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่อ่า
เที่ยวไปเที่ยวมา
แฟนของอ่ายายฮันนี่ป้านี่นะครับผมเอารถมาส่งนะครับผมเนาะเอารถมาส่งโจ้จกจอกนะครับผมโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ